สวัสดีครับ พบกับ Feeliq Motorsport เหมือนเดิมนะครับ ผมซุน Feeliq วันนี้จะมาคุยกันเรื่องปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่อยู่ในถังน้ำมันนะครับหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าวิธีการดูแลรักษาเจ้าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะทำอะไรนะครับแล้วก็การใช้รถใช้ยังไงนะครับให้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่กับเรานานที่สุด เพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยแน่นอนอะรถราคาสูงขึ้น การ maintenance สูงขึ้นนะครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆนะครับมีราคาสูงขึ้นแล้วปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งที่ราคาแพงแต่หลายๆคนไม่รู้วิธีการดูแลรักษาเซลล์ขายรถก็ไม่ได้บอกว่าต้องใช้ยังไงให้มันทนนะครับสำหรับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยพูดถึงหน้าที่ก่อนนะครับหน้าที่เนี่ยมันคือมันดูดน้ำมันนะครับจากถังน้ำมันส่งไปที่หน้ารถนะครับในกรณีที่เป็นรถหัวฉีดแบบเก่าที่ไม่ใช่หัวฉีด direct เนี่ยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงจะดูดน้ำมันขึ้นมานะครับผ่าน regulate ส่งไปให้หัวฉีดนะครับเพื่อทำการเผาไหม้นะครับแต่ในรถที่เป็นหัวฉีดระบบ direct injection ในปัจจุบันเนี่ยจะมีปั๊ม2ตัวคือ 1 ปั๊มเชื้อเพลิงในถังนะครับ 2 ปั๊มเชื้อเพลิงหน้าเครื่องนะครับการที่จะดูแลปั๊มเชื้อเพลิงในถังเนี่ยมันคือด่านแรกนะครับของการดูดน้ำมันส่งให้เครื่องยนต์ถ้าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยดูดน้ำมันได้ไม่ดีปั๊มแรงดันสูงนะครับที่รับน้ำมันต่อจากปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นปั๊ม low pressure เนี่ยก็จะทำงานหนักทีเนี้ย3สิ่งนะครับที่เราจะต้องทำเพื่อดูแลปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ให้พังเร็วนะครับอันดับแรกเลยครับเลือกใช้น้ำมันที่ได้คุณภาพนะครับแล้วก็น้ำมันที่มีส่วนผสมของสิ่งสกปรกน้อยที่สุดนะครับอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับการเติมน้ำมันนะครับแน่นอนต้องเติมน้ำมันนะครับที่สะอาดนะครับจากปั๊มที่ได้มาตรฐานนะครับบางทีเราขับรถไปเจอปั๊มที่มันดูแบบดูมันเก่าดูอะไรพวกนี้นะครับถังน้ำมันที่อยู่ใต้ปั๊มจริงๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันใช้มากี่ปีแล้วเคยล้างทำความสะอาดบ้างไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกปั๊มน้ำมันนะครับก็เป็นส่วนสำคัญอันดับแรกนะครับที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงในถังเนี่ยมันเสียเร็วเพราะว่าถ้าน้ำมันนะครับยิ่งสกปรกเท่าไหร่นะครับตัวปั๊มนะครับก็ยิ่งเสียเร็วเท่านั้นนะครับเพราะว่าในปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะมีเหมือนใบพัดที่คอยหมุนดูดน้ำมันนะครับถ้ามีสิ่งสกปรกเจือปนหรือมีน้ำเข้าไปนะครับไอ้พวกเนี้ยมันจะพังเร็วนะครับอุปกรณ์พวกนี้มันโดนน้ำไม่ได้โดนความสกปรกไม่ได้นะครับแล้วก็ยิ่งเป็นน้ำมันที่เรียกอะไรเป็นแก๊สโซฮอลหรือเป็นเอทานอลที่มีส่วนผสมของเอทานอลเยอะอย่างพวก E85 นะครับ E20 พวกนี้อย่าทิ้งไว้ในถังน้ำมันนานนะครับแบบถ้าใครที่ใช้ E85 เนี่ยควรจะเป็นคนที่ใช้รถเป็นประจำนะครับเกือบทุกวันนะครับกรณีที่ใช้ E85 แล้วเป็นรถที่จอดนะครับมันจะมีคราบไปเกาะพวกปั๊มนะครับทำให้ปั๊มมันเสียเร็วได้อันนี้ก็คือเป็นการป้องกันจากการเลือกน้ำมันนะครับ 2. ใช้รถครับอาการใช้รถเนี่ยทุกคนใช้เหมือนกันปั๊มไฟแดงนะครับเราเติมน้ำมันเหมือนกันนะครับแต่ที่สำคัญนะครับการที่เรารอให้น้ำมันมันหมดจนถึงแดงเตือนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการใช้รถที่ผิดวิธีนะครับเพราะว่าการที่เรารอให้น้ำมันเนี่ยมันลดลงจนถึงขีดแดงแล้วเราค่อยเติมเนี่ยน้ำมันนะครับที่อยู่ก้นถังเนี่ยบางทีนะครับเราขับรถไปนะครับมันเกิดฟองนะครับการที่น้ำมันเกิดฟองเพราะว่าจินตนาการนะครับอันนี้คือก้นถังน้ำมัน นะครับปั๊มอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้คือปั๊มกรณีที่น้ำมันเหลือน้อยเนี่ยมันเทไปเทมาปั๊มดูดอากาศได้บ้างนะครับดูดน้ำมันได้บ้างดูดอากาศบ้างดูดน้ำมันได้บ้างซึ่งนะครับปั๊ม high pressure ปั๊ม low pressure ที่มันอยู่ในถังเนี่ยมันจะมี2แบบคือ1นะครับปั๊มที่สามารถดูดอากาศได้นะครับ2ปั๊มที่ไม่สามารถดูดอากาศได้นะครับในกรณีปั๊มที่สามารถดูดอากาศได้จะเป็นปั๊มที่ไม่ค่อยสามารถทำแรงได้เยอะนะครับอาจจะอยู่ในรถยนต์ดีเซลบางประเภทนะครับอันนั้นโอเคดูดอากาศไม่เป็นไรแต่ปั๊มนะครับที่คุณภาพดีๆนะครับแรงดันดีๆอย่างพวกรถเบนซินเนี่ยในตลาดเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยการที่ปั๊มพวกนี้มันดูดอากาศหรือน้ำมันที่เป็นฟองเข้าไปนะครับมันจะทำให้ข้างในปั๊มนะครับมันร้อนแล้วพอปั๊มมันร้อนนะครับมันก็จะเกิดความเสียหายนะครับความสึกหรอที่เยอะกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้น้ำมันนะครับเหลือน้อยแดงแบบจนหมดขีดไม่เหลืออะไรเลยบางคนมั่นใจครับชินแล้วว่ามันไม่หมดแน่นอนโอเคน้ำมันไม่หมดจริงครับแต่สิ่งที่สึกหรอก็คือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมันจะสึกหรอเยอะแล้วเวลาน้ำมันมันเหลือน้อยนะครับยิ่งในรถดีเซลนะครับน้ำมันเหลือยิ่งน้อยน้ำมันยิ่งร้อนนะครับเพราะว่าการไหลกลับของน้ำมันที่กลับเข้ามาที่ถังเนี่ยมันก็จะร้อนเหมือนกันนะครับน้ำมันนะครับปริมาณน้อยน้ำมันไหลกลับมาจากเครื่องที่ร้อนๆมาครับก็เป็นการรวมน้ำมันที่มันร้อนกว่าปกติรถยนต์เบนซินเหมือนกันนะครับยิ่งมีฟองดูดอากาศเข้าไปปั๊มยิ่งสึกหรอนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรความหนาแน่นของน้ำมันที่ส่งไปต่ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นฟองก็สึกหรอไปตามๆกันนะครับถ้าแนะนำน้ำมันนะครับเหลือแค่ประมาณช่องใหญ่1/4ของถังเนี่ยก็คือเติมได้แล้วนะครับอันนี้ปลอดภัยกว่าเพราะว่ามันไม่น้อยเกินไปนะครับยิ่งรถยนต์ดีเซลที่ไม่มีปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงในถังเนี่ยถ้าเราเหลือน้ำมันน้อยนะครับ1มันดูดสิ่งสกปรกนะครับเข้าปั๊ม common rail โดยตรง2นะครับการที่รถไม่มีปั๊มนะครับดันน้ำมันขึ้นไปหาปั๊ม common rail รถยนต์ดีเซลเนี่ยเวลาบางทีน้ำมันเหลือน้อยเราเบรกเราเลี้ยวนะครับปั๊มพวกนี้มันเป็นปั๊มสุญญากาศพอเราเบรกน้ำมันเทเราเลี้ยวน้ำมันเทแล้วมันดูดอากาศเข้าไปนิดนึงเนี่ยมาครับมันอาจจะทำให้รถดับหรือรถสะดุดได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอากาศนะครับเข้าไปในระบบน้ำมันดีเซลแน่นอนครับมันเป็นฟองนะครับหัวฉีดนะครับสึกหรอนะครับรถสะดุดน้ำมันขาดนะครับไม่ต่อเนื่องอันนี้อันตรายนะครับต่อมาในรถที่มีปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงในถังเราควรจะเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นประจำนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นประจำนะครับเพราะอย่างในรถยนต์เบนซินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกรองน้ำมันเชื้อเพลิงในถังเนี่ยมันจะมี2อย่าง1คือกรองลูกใหญ่ๆที่มันมาเป็นเสื้อชิ้นใหญ่ๆนะครับข้างในนั้นเนี่ยมันจะเป็นกรองกระดาษนะครับมันจะมีอายุการใช้งานของมันนะครับก็แนะนำส่วนใหญ่นะครับแนะนำจะเปลี่ยนประมาณ 40,000 กิโลเมตรต่อมาก็คือกรองที่ตูดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงโดยตรงอันนี้จะเป็นกรองด่านแรกที่จะดูดเข้าปั๊มนะครับการที่กรองน้ำมันเชื้อเพลิงตูดปั๊มเนี่ยเขาเรียกว่ากรองตูดปั๊มถ้ามันสกปรกนะครับโฟลว์ของน้ำมันจากเดิมที่ผ่านได้ 100% อาจจะผ่านได้แค่ 80% พอผ่านได้แค่ 80% ปั๊มก็ทำงานหนักนะครับ ปั๊มก็ร้อน ปั๊มก็สึกหรอเยอะนะครับ อันเนี้ยก็เป็น 3 ทริคง่ายๆนะครับที่จะช่วยดูแลปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงในรถของเพื่อนๆนะครับโอเคครับวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้กับการดูแลปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงในถังน้ำมันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วผมจะมาบอกอะไรกันอีกคอยติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ